กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็นิทานกริม วันนี้ผมจะมาเล่านิทานกริมเรื่อง Clever Elsie นะครับ เรื่องนี้ก็ออกจะแปลกๆทะลุโลกไปสักหน่อย มันก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวจอมเจ้าเล่ห์คนหนึ่ง ที่ได้แต่งงานกับเศรษฐีไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวบาเล่ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับ เป็นนิทานกริมที่แปลกแค่ไหน ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง และพวกเขาก็เรียกลูกสาวของเขาว่า Clever Elsie เมื่อเธอเติบโตขึ้น พ่อของเธอก็กล่าวว่า พวกเราจะต้องให้เธอได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะหน่อยนะ ลูกของเราจะได้ไม่ลำบาก แม่ของเธอจึงบอกว่า ใช่ แต่เราจะหาใครที่ไหนที่เหมาะสมกับเธอได้ล่ะ วันเวลาผ่านไป ก็มีชายคนหนึ่งเดินทางมาจากดินแดนที่ห่างไกล เขาก็เป็นเจ้าของไร่ข้าวโพด และก็ธุรกิจในเมืองอีก สองถึงสาม อย่าง เขาชื่อฮัน เขาได้ยินมาว่า Clever Elsie นั้นเป็นหญิงสาวที่ฉลาด เขาคิดว่าน่าจะเอามาช่วยดูแลกิจการของเขาได้ เขาจึงถามว่าเธอเป็นหญิงที่ฉลาดขนาดไหน พ่อของเอลซี่จึงบอกว่า เธอมีเซนส์ที่ดีว่าจะต้องทำอะไรต่อไป เหมือนกับว่าเธอสามารถคาดเดาอนาคตได้ แม่ของเอลซี่ก็บอกว่า เธอสามารถมองเห็นสายลมที่พัดมาจากถนน และเธอก็สามารถได้ยินเสียงแมลงไอได้ ฮันจึงบอกว่า ดี แต่ถ้าเธอไม่ฉลาดนะ ข้าจะไม่เอาเธอเป็นภรรยาแน่นอน ในระหว่างที่พวกเขานั่งทานอาหารค่ำอยู่นั้น แม่จึงบอกว่า เอลซี่ ลงไปข้างล่าง ไปเอาเบียร์มาให้ท่านฮันหน่อยสิจ๊ะ เขาเดินทางมาเหนื่อย ได้เบียร์สักนิดน่าจะสดชื่นขึ้น เอลซี่ลุกขึ้น หยิบเหยือกที่ข้างกำแพง เดินลงไปชั้นล่าง เธอค่อยๆเปิดจุกจากถังเบียร์ และก็เอาเหยือกไปรอง ระหว่างที่เธอนั่งรออยู่นั่น เธอก็บังเอิญไปเห็นขวานที่มันพิงฝาอยู่เหนือเธอ และเธอก็คิดว่า ใครกันนะช่างเอาขวานมาวางไว้ตรงนี้ เธอก็คิดไปเรื่อยเปื่อย หลังจากนั้น เธอก็เริ่มร้องไห้คร่ำครวญ และก็เพ้อรำพันว่า นี่ถ้าข้าได้แต่งงานกับฮัน และเรามีลูกด้วยกัน เมื่อลูกเราโตขึ้น เราสั่งให้เขาลงมาเอาเบียร์ที่นี่ และถ้าจู่ๆขวานมันหล่นลงมาใส่หัวเขาล่ะ แล้วถ้าเขาตายไปล่ะ ทำไมเราช่างโชคร้ายเช่นนี้ หลังจากนั้นเธอก็ร้องไห้คร่ำครวญกรีดร้องด้วยกำลังทั้งหมดของเธอ ทางชั้นบนเองก็รอเครื่องดื่มอยู่แต่ทว่าเอลซี่ก็ไม่กลับขึ้นมาสักที แม่ของเธอจึงสั่งให้คนใช้ลงไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคนใช้ลงไป ก็เห็นเอลซี่นั่งร้องไห้อยู่ข้างถังเบียร์ สาวใช้จึงถามว่า เอลซี่ เจ้าเป็นอะไร ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ เอลซี่จึงเล่าให้ฟังว่า ถ้าข้าแต่งงานกับฮันและมีลูก เราใช้ลูกลงมาเอาเบียร์ แล้วจู่ๆขวานมันหล่นมาใส่หัวเขาจนตาย ทำไมมันช่างโชคร้ายอย่างนี้ สาวรับใช้ได้ยินดังนั้นจึงปลอบใจเธอว่าไม่เป็นไรเอลซี่เจ้ายังมีข้าอยู่อีกคน และเธอก็ลงไปนั่งข้างๆเอลซี่ หลังจากนั้น ทั้งคู่ก็เริ่มร้องไห้คร่ำครวญ ชั้นบนเองก็เริ่มอยากดื่มเบียร์กันแล้ว พ่อของเอลซี่จึงบอกให้หลานของสาวใช้ลงไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เด็กชายลงไปก็ประสบชะตากรรมเดียวกันกับสาวใช้เขาคล้อยตามและก็ไปนั่งร้องไห้ข้างๆสาวใช้ เวลาผ่านไปสักพัก ทางพ่อและแม่ของเอลซี่ก็เริ่มเอะใจ เอ๊ะทำไมมันไม่มีใครกลับขึ้นมาเลย มันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาทั้งสองจึงลงไปข้างล่าง และพวกเขา ก็ประสบชะตากรรมเหมือนกับสาวใช้และก็หลานของเธอ พ่อและแม่รู้สึกสงสารลูกมากทั้งคู่จึงนั่งปลอบใจเอลซี่อยู่ข้างล่าง ในตอนนี้บนโต๊ะอาหารฮันก็นั่งกินอยู่คนเดียว เวลาผ่านไปนานมากเขาเริ่มสงสัย ว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น เขาจึงเดินลงไปข้างล่าง ภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ มีคนห้าคนกำลังนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ข้างๆถังเบียร์ราวกับว่าพวกเขาอาลัยอาวรณ์เบียร์ถังนั้นเป็นอย่างมาก ฮันจึงถามออกไปว่า นี่พวกเจ้าเป็นอะไร ทำไมถึงมานั่งร้องไห้ข้างถังเบียร์แบบนี้ เอลซี่จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ฮันก็เริ่มเข้าใจแต่ทว่าเขาก็ไม่คล้อยตาม เขาเดินไปหยิบขวานออกจากตรงนั้นและบอกว่า นี่ไง ต่อไปก็จะไม่มีขวานอยู่ตรงนี้แล้ว และที่บ้านของข้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ขวานอีกด้วย ทุกคนได้ยินดังนั้นจึงหยุดร้องไห้ และฮันยังกล่าวต่อไปอีกว่า งั้นเจ้าไปกับข้า ข้าจะแต่งงานกับเจ้า เขาคว้าตัวเธอขึ้นมาชั้นบน และทั้งสอง ก็ได้แต่งงานกัน หลังจากที่แต่งงานกันได้ไม่นานฮันก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลธุรกิจภายในเมือง เขาจึงบอกให้เอลซี่ไปเก็บข้าวโพดและก็เกี่ยวข้าวบาเล่เอามาไว้ทำขนมปัง จากนั้นฮันก็ออกจากบ้านไป เอลซี่ก็ปรุงซุปหม้อใหญ่อย่างดี ก่อนที่จะออกไปเกี่ยวข้าวบาเล่ เมื่อถึงท้องทุ่ง เธอก็เริ่มคิดว่า นี่เราควรจะทำอะไรก่อนดีนะ จะเกี่ยวข้าวก่อน หรือว่าจะทานซุปไอ้นี่ก่อน ในที่สุดเธอจึงตัดสินใจทานซุปก่อน หลังจากที่อิ่มจนเป็นที่น่าพอใจแล้ว เธอจึงคิดอีกว่า นี่เราควรจะทำอะไรก่อนดีนะ จะเกี่ยวข้าวก่อน หรือว่าจะนอนพักก่อนดี และเธอจึงตัดสินใจที่จะนอนก่อน เวลาผ่านไปจนพบค่ำ ฮันกลับมาถึงบ้าน ก็ไม่เห็นภรรยาของตน เขาคิดว่าเอลซี่น่าจะเป็นคนที่ขยันมาก เวลาป่านนี้แล้วยังไม่ยอมกลับมาบ้านอีก เมื่อเอลซี่กลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้ข้าวโพดมาสองฝัก และก็ข้าวบาเล่เพียงไม่กี่รวง ฮันจึงถามไปว่า ทำไมถึงได้มาน้อยแบบนี้ นี่มันกินได้ไม่ถึงสองวันด้วยซ้ำ เอลซี่จึงบอกว่าเขาเสียเวลาไปกับการไล่ฝูงนก ฮันเองก็ทำท่าเอออไป แต่เขาก็คิดในใจว่า ไร่ของเรามันไม่เคยมีนกมารบกวนเลยสักครั้ง นี่มันแปลกๆนะเนี่ย ในเมื่อของกินไม่พอเพียง มันก็ทำให้เอลซี่ต้องไปทำงานในไร่ทุกวัน และเธอก็ทำเหมือนเดิมทุกครั้ง จนในที่สุด ฮันจึงวางแผนที่จะไปแอบดู ว่ามันมีนกอยู่จริงๆหรือเปล่า ในวันนั้นเอลซี่ก็ได้ทำอาหารชุดใหญ่เพื่อไปกินในไร่ด้วย และด้วยความอิ่ม มันก็ทำให้เธอหลับสนิท ฮันก็ได้แอบไปดูในไร่ตอนกลางวัน ก็พบว่าภรรยาของเขานอนหลับอยู่ เขาโมโหมากที่โดนหลอก เขากลับไปบ้านเอาแหติดกระดิ่งมาคลุมตัวเธอไว้ และก็มัดตัวเธอให้ติดกับแห ถึงกระนั้นเธอก็ยังไม่ตื่นขึ้น เขาจึงกลับบ้าน ปิดประตูทุกบาน และก็ไปนั่งลงทำงานของเขาต่อ เอลซี่ตื่นขึ้นมา ในตอนนั้นความมืดก็เข้าปกคลุมแล้ว แสงจันทร์ที่ส่องรำไร เธอก็พบว่าตัวเธอเองนั้นมีเงาคล้ายๆกับค้างคาว และก็มีเสียงกระดิ่งในทุกๆย่างก้าวของเธอ เธอจึงรีบกลับไปที่บ้าน ก็พบว่าประตูปิดหมดทุกบาน เธอเคาะประตูอยู่นาน แต่ทว่าฮันก็ไม่ยอมตอบอะไรเธอเลย อากาศยามค่ำคืนมันก็หนาวเหน็บซะเหลือเกิน เธอจึงไปที่บ้านเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะขออาศัยหลบลมหนาว แต่พอเธอไปถึงหน้าบ้าน ผู้คนก็จะพบเห็นเงารูปร่างเหมือนค้างคาวขนาดใหญ่ และมีเสียงกระดิ่งดังในทุกๆย่างก้าวของมัน จึงไม่มีใครสักคนเปิดประตูให้กับเธอเลย เธอเคาะประตูบ้านทุกหลัง ก่อนที่จะวิ่งออกจากหมู่บ้านไป วันรุ่งขึ้นก็มีข่าวลือว่า พบเห็นค้างคาวตัวใหญ่ มีกระดิ่งติดอยู่ออกอาละวาด มันไปเคาะประตูขอเข้าบ้านไปซะทุกหลัง หลังจากเหตุการณ์นั้น ก็ไม่มีใคร พบเห็นเอลซี่อีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Clever Elsie นิทานกริมเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นนิทานที่มันแปลกมากสำหรับผมนะครับผม ตั้งแต่แปลนิทานมาเรื่องนี้แปลกที่สุดแล้วนะครับ ก็ถ้าใครนะครับมีนิทานเรื่องไหนอยากให้ผมเล่านะครับ ถ้ามันโหดหน่อย ถ้ามันน่าสนใจหน่อย ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าให้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนิทานกริมอย่างเดียวก็ได้ นิทานอะไรก็ได้นะครับ แอนเดอร์สันก็ได้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องหน้านะครับบาย เย้